เดี๋ยวเอาข้าวมาให้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจ้า
แม่เอาเลยแม่เดี๋ยวกำลังดูว่าเขามีอะไร ขาวพรุ่งนี้มีอีกวันนะสวนแสงไฟเขามีทุกสิ้นเดือนไง
มีขนมจีนน้ำเงี้ยว
ทุกอาทิตย์
ชวนหนูหลายครั้ง
เขาก็จะไปไหนนะวันนี้วัด สระเกศ 6 โมง งานบุญสะดือเมืองกรุงเทพ
น้ำบริการเอง
มาเปล่า
ไม่มีสั่ง
มาเปล่ามีคงจะชวนมาก่อนเวลานะ ไม่ ได้มาเขียนชื่อเขาคงบอกของ ห้องพันอยู่กรุงเทพ
เก็บตังค์นะคะแป๊บนึงค่ะ